สวัสดีครับ หลายคนนะครับก็คือว่าเถียงกันเยอะมาก แล้วก็แม้กระทั่งแบบคุณพ่อคุณแม่ที่โทรศัพท์มาหาพี่ไปเนี่ย คือบางคนอ่ะเขาก็จะโทรศัพท์มาด้วยความมี bias แล้วก็ไม่เชื่ออยู่แล้วนะครับ ว่าการสอบเรียน GED การสอบเทียบ GED การสอบผ่านแล้วครับได้ใบจบมาเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันจะเข้ามหาวิทยาลัยได้จริงไหม มันมีอายุกี่ปี คือพี่ไปจะไม่ตอบคำถามนี้แล้ว เพราะว่าสุดท้ายแล้ว ถ้าเกิดใครที่ติดตามแล้วก็หาข้อมูลจริงๆแล้วเนี่ยนอกจากพี่ไปแล้วเนี่ยก็มีท่านอื่นๆเนี่ยเขาทำข้อมูลไว้เยอะมาก และแม้กระทั่งการเห็นเอกสารต่างๆ ที่เป็นตัว qualify ว่าการสอบ GED เนี่ยมันมีความมาตรฐานนะครับแล้วก็มันค่อนข้างที่จะชัดเจนนะ หน้าแรกนะครับของเว็บไซต์ TCAS นะครับซึ่งอันนี้นะครับเตรียมตัวเป็น TCAS 69 เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ยังเป็น 68 อยู่นะครับ ก็ได้มีนะครับอัปเดตเข้ามานะครับ ตั้งแต่เมื่อ 2 ปีก่อนเรื่องของการเทียบวุฒิ GED การเทียบวุฒิ TCAS นะครับสำหรับนักเรียนที่จบต่างประเทศ หรือผู้ใช้วุฒิสอบเทียบ GED เห็นไหมมันมีบอกเนี่ยมีบอกมีบอกมีบอกครับคุณแม่ คือบางคนก็ยังถามพี่ไปซ้ำซีซ้ำซากอยู่นั่นแหละนะครับ ซึ่งพี่ไปบอกแล้วว่า คือเด็กนักเรียนพี่ไปมันจบมาหลายรุ่นแล้ว ถึงแม้ว่ามันจะจบไปเป็น 10 ปีตั้งแต่ช่วงแรกเนี่ย ช่วงเนี้ยก็ยิ่งชัดเจนแล้วก็มีความแบบว่าชัดเจนมากนะครับ ที่ในระเบียบการมหาลัยมันระบุไว้เลย แต่ก่อนเราต้องนั่งงมนั่งโทรศัพท์ไปถามทุกคณะสมัยโบราณนะครับ แต่เดี๋ยวนี้มันไม่ต้องแล้วนะครับ นี่เรียนจบจากต่างประเทศ GED สอบครบ ขอใบรับรองเทียบวุฒิการศึกษา Equivalent Certificate ขอใบผลการเรียนเฉลี่ยสะสม อันเนี้ย ถ้าใครเป็นนักเรียนพี่ไปอะวันที่ทุกคนเรียนจบอะพี่ไปจะพูดอยู่แล้วนะครับว่า จะต้องใช้ตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะ มา ในการเทียบนะครับพี่ไปพูดอยู่แล้วนะครับ ซึ่งเว็บไซต์เนี้ยมันค่อนข้างชัดเจน นะครับ เดี๋ยวลองดูนะ โอเค จอมาแล้วนะครับ อันนี้ก็ อยู่ในหน้าแรกนะครับ เห็นไหมปฏิทินการรับสมัครสอบ อันนี้เดี๋ยวเราข้าม step นี้ไปก่อน ไป step คำถามแรกที่ทุกคนอยากมั่นใจก็การเทียบวุฒิ TCAS เห็นปะเรียนจบจากต่างประเทศ GED สอบครบ ขอใบรับรองการเทียบวุฒิการศึกษา ขอใบเทียบผลการเรียนเฉลี่ยสะสม GPAX Equivalent Certificate ถ้าใครยังไม่จบหรือผ่าน 2 วิชาก็ทำได้เหมือนกัน เห็นไหมเนี่ย มันมีอยู่ไม่ใช่พี่ไปพูดเอง โอ้ยเหนื่อยแท้ บางทีมันก็ท้ออ่ะนะครับ พูดแล้วพูดอีกนะครับ เข้าระบบเทียบวุฒิการศึกษา จริงๆ เว็บนี้มันจะเป็นเว็บที่พี่ไปจะส่งไปให้น้องนักเรียนพี่ไปทำอยู่แล้วนะครับ เป็นทปอ ของทปอนะครับ แต่ว่าจะเป็นลิงก์ที่เรียกว่า hsces นะครับ .atc.chula.ac.th นะครับนี่มันก็จะอยู่ในเว็บไซต์นี้ ขั้นตอนนี้นะครับก็ให้ลงทะเบียนให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ให้ sign up ให้เรียบร้อยตั้ง username ตั้ง password อะไรให้เรียบร้อยแล้วก็เข้าไปทำนะครับสำหรับใครที่จบแล้วนะครับ จบผ่าน 4 วิชาก็ให้ขอ equivalent certificate หรือขอ GPAX นะครับ equivalent certificate ส่วนใครที่ผ่านแค่ 2 วิชาหรือ 3 วิชา แต่จำเป็นจะต้องเข้าไปในระบบ TCAS เพื่อสมัครสอบ TGAT TPAT A level ต่างๆเนี่ยนะครับ ก็ต้องขอใบ provision นะครับ equivalent certificate โอเคนะ คุณแม่ไม่ถามซ้ำๆแล้วนะ แล้วก็ถามว่าอยู่ได้กี่ปี พี่ก็จะย้อนกลับไปถามว่าเวลาคุณแม่จบม.6 ใบจบม.6 ของคุณแม่อยู่กี่ปี คุณแม่ก็ตอบกลับมาว่าอยู่ตลอดไป เพราะฉะนั้นคำตอบนี้เหมือนกันนะครับ ไม่มีวันหมดอายุนะครับ โอเคนะครับ ใบจบ GED ไม่มีวันหมดอายุนะครับ ชัดเจนนะคุณแม่ ถามเก่งสงสัยเก่งนะครับ เขาทำข้อมูลกันไม่รู้จะทำยังไงแล้วนะครับ ทีนี้อีก อันนู้นรับ GED ไหมอันนี้รับ GED ไหม ให้เข้ามาที่เว็บนี้ mytcas.com สมมุติถามพี่ไปกันมาชำคณะแพทย์มีที่ไหนรับบ้าง ซึ่งมันก็เยอะครับนะครับ เราก็ไม่ต้องแบบว่า อันนู้นอันนี้นี่หนึ่งคนเรียนได้ที่เดียว เพราะฉะนั้นคุณแม่อย่าพยายามที่จะยัดเยียดอะไรก็ตามให้ลูก สมมุติว่าอยากจะเข้าแพทย์แพทย์อะไรเอามา อยากรู้เดี๋ยวจะหาคำตอบให้นะครับ นี่เริ่มดุคุณแม่แล้วนะครับ ไม่ได้ดุคุณแม่แต่ว่าอธิบายให้คุณแม่ฟังเพื่อให้มันทุกอย่างมันกระจ่างนะครับ เอาอะไรดีเอาหมอเหรอ คณะแพทย์เหรอ คณะแพทย์ม.เกษตรคุณแม่ก็พิมพ์เนี่ย คุณแม่ยุคนี้มันง่ายมากเลยเห็นไหมครับ กับการเข้าถึงข้อมูลน่ะ อันนี้พี่ไปแค่มาไกด์ให้ดูเฉยๆคณะแพทย์ม.เกษตร มีไหมล่ะคณะแพทย์เฉยๆก็ได้อ่ะ วิทยาลัยบัณฑิตกายภาพไอ้พวกนี้ยังไม่ใช่หมอนะมันเป็นกายภาพใช่ไหมครับ เทคนิคการแพทย์เทคนิคการแพทย์คณะแพทย์ แพทย์แผนไทยประยุกต์ อันนี้แพทย์แผนไทยธรรมศาสตร์ลองคลิกเข้าไปดู อ่ะ รับเท่าไหร่คุณแม่เขาก็บอกมา คุณแม่ก็ดูมันมี4รอบใช่ไหมครับ ก็คลิกรอบ4นี่ไงรับผู้จบ GED คุณแม่เห็นยังคุณแม่เห็นยังครับ จบไหมครับคุณแม่ ไม่ต้องไปเข้าว่าอย่างนั้นอีนั่นว่าอย่างนี้อีนี่พูดอย่างนั้นเข้ามาเช็คนะครับ ให้ชัวร์เอาเบอร์โทรศัพท์นี่อย่างเงี้ยรอบสามเขาไม่รับเห็นปะไม่รับผู้จบจาก GED รับ10 30 คน รอบ4ไม่มีรับเลย ไม่รับใครเลยทั้งเด็กไทยทั้งเด็ก GED นะครับ คุณแม่ต้องมั่นใจนะ ในส่วนของการเช็คอ่ะคุณแม่อยากคิดไปเองเออเองนะครับ มีอีกไหมเดี๋ยวผมขอคลิกให้ดูอีกสัก2คณะนะครับ เดี๋ยวขอเป็นม.เกษตรนะครับ คณะแพทยศาสตร์ ภาคไทยวิทยาเขตบางเขนนี่แพทยศาสตร์บัณฑิตนะครับ ตึง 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 ตึงรับนะครับคุณแม่รับรอบที่4รับผู้สมัครจบโรงเรียนแกนกลางนานาชาติอาชีวะมาหมดกศน GED เนี่ยคุณแม่อย่าไปเขาเรียกว่าอะไรครับอย่าไปถามคนนั้นคนนี้นะข้อมูลทุกอย่างนะครับมันต้องเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ Media Literacy ของเรามันต้องมีเพราะยุคนี้มันตามง่ายมันสามารถเช็คได้ง่ายจากสิ่งที่มีอยู่บนเว็บไซต์ที่เป็นทางการนะครับหรือแม้กระทั่งคุณแม่อยากรู้คณะยอดฮิตของสายศิลป์บ้าง อย่างลูกศิษย์ พี่ไปนะครับใครอยากเป็นรุ่นน้องพี่ไปก็คุณแม่ก็พิมพ์อักษรจุฬาใช่ไหมล่ะ ถูกใจไหมล่ะว่าอยากจะถามอันนี้รับเท่านี้เท่านั้นอ้าวรอบที่หนึ่งคุณแม่รอบที่หนึ่งนี่เขาเป็นรอบแบบว่าพวกโควต้านะครับต่างๆจริงๆพี่ไปเคยสมัครมารอบนี้ด้วยนะเนี่ยเคยสมัครตอนสมัยเรียนนะเคยสมัครเข้ามารอบนี้ด้วยจำไม่แน่ใจว่ามันยังมี รอบแบบช้างเผือกอยู่หรือเปล่านะครับน่าจะไม่มีละ แล้วก็ถ้าไม่ติดก็ยังมีเวลาอีกนี่อันนี้รอบจุฬาชนบทอะไรนักกีฬาอะไรเงี้ยก็จะเข้ารอบนี้นะครับแล้วก็รอบสามมาอันนี้เป็นรอบหลักสมมุติว่า คุณแม่จะให้น้องสอบน้องเรียนฝรั่งเศสมาน้องเรียนอันนี้เห็นไหมเขาจะรับรวมกัน200ใน19คนนี่คือเอกรวมค่อยไปแยกตอนปี2นะครับเอาไป สมมุติผมอยากรู้นี่รับนะคุณแม่เห็นไหมนี่แม่เห็นไหมนี่นี่นี่คุณแม่เห็นไหมครับ โอเคไหมคุณแม่คราวนี้ประเด็นสุดท้ายเรื่องรับไม่รับเราเคลียร์ให้จบก่อนนะครับแล้วพอเราผ่าน GED เรียบร้อยเนี่ยเราก็มาสู่ เห็นไหมนี่เขามีการเปิดระบบวันที่ 28 ตุลา68 ก็คือปีนี้นะครับคุณแม่อีก 55 วันนะครับเพราะฉะนั้นยังมีเวลาที่ใครยังไม่สอบ GED ก็มาลุยด้วยกันนะครับเดี๋ยวตุลาเนี่ยจะมีลูกศิษย์พี่ไปที่เขาจะมาฟาด1 เดือนให้จบยั่วๆเพื่อที่จะสมัครสอบเทียบได้เลยเต็มเลยนะครับก็ที่มีจองคอร์สมาค่อนข้างเยอะนะทีนี้ก็จะทำอะไรบ้าง หลังจากที่เราทราบว่าเราจะเข้านั่นเข้านี่เรียนนั่นเรียนนี่ให้คุณแม่นะครับเข้ามาตรงนี้ ให้คุณแม่เข้า มาเช็คว่ามันจะต้องมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวไปหน้า TCAS 68 นิดนึง คุณแม่จะต้องทำอะไรบ้าง รับสมัครไอ้พวกรอบแรกนี้เดี๋ยวต้องดูมหาลัยกำหนดการออกมาชัดเจนนะครับแล้วก็ process ของมันเนี่ย รอบ port เนี่ยนะครับก็จะมีอยู่ในช่วงนี้ ประกาศผล5 พฤษภา5 กุมภาอันนี้คุณแม่ต้องมาดูเองนะครับคือ finally แล้วว่า process รับทุกอย่างของ ในภาคไทยเนี่ยมันจะจบเดือนพฤษภาเห็นไหมครับที่เป็นการ เรียนยืนยันสิทธิ์หรือสละสิทธิ์อะไรเงี้ยเนี่ย27 พฤษภาเห็นไหมครับ ทีนี้ข้อสำคัญคือก่อนจะไปถึงจุดนั้นลูกเราต้องมาจุดนี้ก่อนคืออย่างเช่นจะเข้าอักษรจุฬาครับใช้ TGAT TPAT อะไรบ้างคุณแม่ต้องมาตามสมัครให้ครบเก็บสนามให้ครบ A level มีอะไรบ้างคุณแม่ก็ต้องตามให้ครบเก็บให้ครบ คุณแม่เข้าใจใช่ไหมครับคือคุณแม่จะแบบว่าแบบนี้เขาว่าอย่างเขาว่าอย่างนี้คุณแม่หยุดสักทีนะครับเขาว่าอย่างนั้นเขาว่าอย่างนี้ข้อมูลน่ะเราต้องตัดสินด้วยตัวเราเองด้วยการมีความถูกต้องของทางการแล้ววันนี้พี่ไปเอาขุดข้อมูลขึ้นมาเพื่อที่จะย้ำอีกครั้งว่าอีก55วันนับจากนี้เราจะไปต่อหรือพอแค่นี้นะครับโอเคนะครับสวัสดีครับ